เริ่มต้นสร้างงานผิวกันด้วย Balm Sealer กันก่อนค่ะ
คอนซีลเลอร์ในรูปแบบ balm เนื้อแป้ง ซึ่งเขาเคลมว่าปกปิดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ดีนะ แถมเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่อุดตัน คนเป็นสิวใช้ได้นะคะ
เฟิร์นใช้เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ สีนวลละออ เฟิร์นเลือกเข้มกว่าสีผิวหนึ่งเฉด เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนมีรอยสิวนะคะ อยากได้ความปกปิด ตัวเนื้อ balm มีกลิ่นหอมสมุนไพรอ่อนๆด้วย สัมผัสนุ่มตรงตามคำเคลมนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สองบวก ไม่มีน้ำหอมนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน ถ้าใครถนัดลงกับมือก็ tap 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 ไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ผิวคนมันปกปิดดีมาก ใต้ตาดูสดใสขึ้นมาเลยอะเดี๋ยวขอลองเกลี่ยให้ทั่วหน้าก่อนนะคะ
รอบนี้ลองใช้แปรงเกลี่ยดูนะคะ
ปกปิดแบบขั้นสุดมากเวอร์ ดีมากเลยอะ
ถ้าใครอยากให้เนียนก็คือใช้มือ tap หรือไม่ก็ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆนะคะ
นี่คือ finish look หลังจากลงทั่วหน้าเสร็จแล้วนะคะ ไม่มีความหนึบ ไม่มีความเหนอะหนะเลย ปกปิดได้กริบมาก ดูเป็นคนผิวดีขึ้นมาทันที
ใครผิวมันเซตแป้งฝุ่นทับได้นะคะที่กำลังเป็นสิวอยู่และมองหาคอนซีลเลอร์สำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะแนะนำเลยนะคะ
ใคร
ตัวนี้ Balm Sealer จาก Mesané ค่ะ